องค์ประกอบมันมีอะไรบ้างหนึ่ง คือเด็กต้องมีความฉลาดทางอารมณ์ ครูหรือพ่อแม่ทำได้ก็คือผลักออกไปทำในสิ่งที่มันเกิดให้ ให้ให้เข้าใจอารมณ์ตัวเอง เข้างานกลุ่มบ้างไปทำกิจกรรมบ้างไปเจอเพื่อนๆในเอ่อพวกกิจกรรมต่างๆบ้างหรือว่าไปพวกคาเฟ่ที่มันมีแบบ มีเด็กๆไปวิ่งแล้วเราคอยคอยคอยประกบเขาคอยคอยพูดกับเขาเล่าให้เขาฟัง แล้วก็ค่อยๆไกด์เขาผมว่าอันเนี้ยสำคัญ มันก็คือทำให้เขาแบบเกิดการทำงานเป็นกลุ่มได้เนาะอันที่สองก็คือเขาเองเนี่ย มันต้องมีความฉลาดทางด้านสังคม การฉลาดทางด้านสังคมหมายถึงว่าเขาสามารถปรับตัวได้เขาสามารถจับกลุ่มได้เขาสามารถที่จะทำงานเป็นกลุ่มได้เมื่อกี้คือการเข้า กับอารมณ์เนอะอารมณ์ไปเล่นกับคนอื่นแต่อันเนี้ยมันคือการที่แบบเขาทำงานเป็นกลุ่มได้ทำงานเป็นทีมได้ ยอมรับความคิดเห็นคนอื่น อยู่ในสังคมได้แก้ไขปัญหาได้ ไม่ใช่แค่นั้นแต่สิ่งที่เขาต้องมีก็คือการคิดเป็นระบบ การคิดเป็นระบบเดี๋ยวนี้มันก็มีมา มากมายหลากหลายเนอะสิ่งหนึ่งที่ในคลาสที่ผมทำก็คือการที่เขาต้องเขียนออกมาเพื่อ บางคนที่เขาบอกว่าโอ้ยคิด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 ในหัวกูคิดคิดปวดปวดหัวไปหมดแล้วเขาบอกเนี่ยเขาเรียกว่าโหลดในหัวมันเยอะ เอาโหลดในหัวเนี่ย มาเขียนซะ พอมาเขียนปุ๊บมันก็จะออกเขาเรียกว่ามันก็จะเอาเอาออกมาจากหัวละแล้วก็มาจัดการการเป็นระบบ คราวคราวนี้มันไม่ได้แค่เรื่องการเอาความคิดออกมาอย่างเดียวมันคิดมันก็ต้องคิดให้เป็นตั้งแต่ต้นจนถึงปลายเหมือนต้นน้ำจนถึงปลายน้ำว่าสมมุติว่าถ้าเราอยากจะ ปลูกข้าวสักอย่างหนึ่งสมมติว่าปลูกข้าวเราต้องทำอะไรบ้างเขาต้องคิดให้ได้ตั้งแต่ไปการซื้อเมล็ดพันธุ์ตั้งแต่การเอาลงดินตั้งแต่ การกวานกวานเสร็จปุ๊บเก็บเก็บเกี่ยวอันเนี้ยคือการคิดเป็นระบบรู้ตั้งแต่อะไรคือจุดเริ่มต้นอะไรคือจุดจุดจบ ไม่ใช่แค่นั้น ถ้าเขาจะต่อยอดโดยการที่จะเอาไปขายด้วยไหม คือเก็บข้าวเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วเอาไปขายต่อได้ไหม หรือ สมมติว่า ลูกเองบอกว่าโอ้แม่ หนูอยากเป็นเชฟ เอาบอกเอาได้สิไหนลองคิดสิเป็นเชฟ ในห้องครัวมีตำแหน่งอะไรบ้างเป็นเชฟต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ให้เขาค่อยๆเขียนหรือว่าเล่าออกมาบางครั้งไม่ต้องไม่ต้องเป็นเขียนอะไรมากมายฮะการเล่าออกมาเขาทำให้เขาคิดเป็นระบบ ไม่ใช่แค่นั้นเราอาจจะตอบคำถามเขาได้ว่าเอ้ย อ้าวแล้วเชฟทำหน้าที่อะไรบ้าง หนูคิดว่าเชฟทำหน้าที่อะไรบ้างอะไรเงี้ยให้เขาเล่าให้เขาคิด พอเขาคิดเขาเล่าปุ๊บอ้าวมันก็จะเกิดการแบบคิดเป็นระบบมากขึ้น อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่า เชฟต้องมาล้างจานเองไหมอ้าวแล้วถ้าเชฟไม่ล้างจานเองใครล้างอย่างเงี้ยเออค่อยๆเล่าให้เขาฟังให้เขาคิดให้เขาไปคิดเป็นระบบเพื่อที่จะให้เขาเห็นภาพรวม อันนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งที่ ที่ทำให้น้องๆมีความสามารถในการเรียนรู้เพิ่มเติมพอคิดเป็นระบบแล้วเขาก็ต้องสามารถที่จะเป็นเหมือนกับน้ำเต็มแก้วเอ้ยน้ำครึ่งแก้วถ้าน้ำเต็มแก้วแล้วก็เอาแก้วใหม่มาเปิดอย่าไปคิดอะไรมาก
ครับ
เอาแก้วใหม่เรื่อยๆ ถูกไหมฮะ
<chuckles>
คือเรามีตังค์ซื้อเราไปซื้ออีเกียมาเราซื้อแก้วเพิ่มให้เขาให้เขาเพิ่มแก้วไปเลยเติมน้ำไปเรื่อยๆอะครับความหมายของผมก็คือว่าไม่มีปัญหาหรอกครับตราบใดที่เขารู้สึกว่าเขายังอยากเรียนรู้ตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งที่ให้เขาเราอยากให้เขาเป็นถ้าเขายิ่งคิดเยอะแต่การคิดเยอะเนี่ยพอเขาเริ่มคิดเป็นระบบพอเขาคิดเป็นระบบเสร็จปุ๊บแล้วก็เราก็ให้เขาขยายในการเรียนรู้เขาว่าอ้าวถ้าเป็นเชฟเนี่ยคุณจะเป็นเชฟอะไรเชฟแบบอาหารฝรั่งเศสอาหารไทย mix ไหม mix mix ไทยฝรั่งเศสไหม mix อาหารอิตาเลียนไหมคือคือให้เขามีความสามารถในการเอาสิ่งหลายๆอย่างมา connect เป็นจุดๆกันนะมันอาจจะในกิจกรรมในห้องเรียนเองเนี่ยผมก็จะใช้มือถือได้ในเวลาที่อยากจะให้ใช้ในมือถือซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาส่วนใหญ่เขาก็แอบเล่นอยู่ใต้โต๊ะ
อืม
<laughs> เราก็บอกเอาขึ้นมาเลยไหนใช้ไงบ้างหาข้อมูลให้หน่อยแล้วก็ใช้เลยใช้งานเด็กเลยหาข้อมูลให้หน่อยใครตอบเร็วใครตอบช้าแต่ก็พยายามสร้างบรรยากาศในห้องเร็วให้เอ้ยห้องเรียนให้มันมีความสุขอะครับอันนี้มันคือความสำคัญในการที่การเรียนรู้มันก็คือมันคือการบรรยากาศที่ดีเนาะมันเหมือนคล้ายๆเราครับเราอยากทำงานในที่สภาวะที่มันเครียดไหมเราก็ไม่อยากงั้นสภาวะมันเครียดเนี่ยเราก็ไม่อยากไปไปที่ทำงานแล้วเราก็ไม่อยากทำงานแล้วเหมือนกันเด็กเองเขาก็ไม่อยากมาห้องเรียนที่มันเครียดเกินไปแต่การว่าเครียดเกินไปแต่มันก็ต้องได้ความรู้ไปด้วยงั้นมันคือการ balance ให้มันมีความสนุกมีความสนุกสนานแล้วเด็กเองก็ต้องมีความสามารถในการปรับตัวไม่ว่าทำงานเดี่ยวบ้างทำงานกลุ่มบ้างซึ่งเราก็ต้อง balance กันไปเด็กเองมันอาจจะมีงานที่มันยากเด็กก็ต้องมาคุยกับเรามันยากไปนะอาจารย์งั้นพอละง่ายเกินไปไม่เอาค่ะอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการ balance เพราะว่าเด็กในห้องเองอ่ะมันมีทั้งเด็กเก่งและเด็กไม่เก่งงั้นเราก็ต้อง balance มีทั้งงานยากบ้างงานง่ายบ้างอันนี้ก็ต้องช่วยให้เขาอันนี้คืออีกจุดหนึ่งที่มีความสำคัญเลยก็คือความสามารถในการล้มเร็วลุกเร็ว resilient leadership ก็คือเมื่อเราทำในห้องให้มันเป็นเหมือน sandbox ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือไม่ว่าจะอยู่ที่โรงเรียนเราอยากให้เด็กล้มเพราะล้มมันได้เรียนรู้ได้ลองทำอะไรใหม่ๆแต่เด็กเนี่ยมักจะกลัวเรื่องเกรดไม่ดีงั้นสิ่งที่เราในฐานะผู้ออกแบบก็คือมันก็ต้องออกแบบการคิดคะแนนที่มันไม่ได้ทำให้เด็กมันเหนื่อยจนเกินไปนะครับอีกอันนึงก็คือการที่ว่าเด็ก creativity มันออกมาแล้วเราสามารถที่จะมาจี้จุดให้เขาให้เขารู้ว่าจุดไหนที่มันมีปัญหานะไปต่อยอดตรงนี้มีปัญหาตรงนี้ให้เขารู้สึกผิดหวังบ้างเพื่อให้เขาได้โตขึ้นอันนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งที่เราสามารถทำได้โดยเฉพาะคนที่อยู่ในบ้านเด็กต้องมีผิดหวัง ในแต่ในผิดหวังในสิ่งที่มันควรจะผิดหวังเนาะ ไม่ใช่แบบผิดหวังที่พ่อแม่ไม่รักอันนี้คงไม่ได้ แต่หมายถึงว่ามันผิดหวังในในสิ่งที่ควรจะผิดหวังนะครับ